I ain't ready to let go. I ain't ready to let go. I ain't ready to let go now. Ready to let go now. Ready to let go now.
สวัสดีครับ ผมช่างอ๊อดนะครับ วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนจอนะครับเอ่อ iPhone X นะครับ อันนี้ลูกค้าเปลี่ยนกับผมไปได้อ่าประมาณสองอาทิตย์แล้วนะครับ แล้วก็มีโทรเข้ามาถามว่าอ่าหน้าจอที่ผมเปลี่ยนไปเอ่อเครื่องมันดับ ทีนี้ผมแถมฟิล์มไป แต่ว่าผมลอกทิ้งแล้ว จะเห็นมีรอยตกมานะครับ อันนี้เปลี่ยนไปสองอาทิตย์นะครับ เอ่อแล้วก็นะครับส่องไฟก็จะเห็นส่องไฟก็จะเห็นนะครับ เป็นรอยจอแตกมาก็น่าจะตกมานะครับเนี่ยนะครับ อันนี้จอด้านในแตกนะครับ อันนี้เครื่องชาร์จยังมีเสียงเข้าอยู่ครับเออมีเสียงเข้าอยู่นะครับ ก็อันนี้ผมอยากเคลมให้อยู่นะครับ แต่ว่าผมเอาไปเคลมต่อร้านเขาไม่ได้จริงๆนะครับ เพราะว่ามันเกิดจากการตกมา แล้วก็มีจอด้านในแตกมา ที่ผมประกันให้ก็คือถ้าทัชมันเพี้ยนเนี่ยเคลมได้นะครับ โดยที่จอติดแต่ว่าทัชเพี้ยนนะครับ แต่ว่าในกรณีนี้ผมพยายามก็โทรไปคุยกับพี่เขาแล้วพี่เขาก็เปลี่ยนจอใหม่นะครับ แล้วก็ช่วยๆกันนะครับ อันนี้ผมก็ให้ราคาที่ถูกกว่าเดิม แล้วก็ผมก็ช่วยออกไปในส่วนหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็คือมันมันเพิ่งเปลี่ยนได้ไม่นานเองอันนี้ก็เข้าใจพี่เขาอยู่ครับ แต่ว่าก็ต้องเข้าใจในเงื่อนไขของประกันด้วยนะครับ ถ้ามันยังติดอยู่แล้วทัชเพี้ยนเนี่ย อันนี้เคลมได้ แต่ว่าถ้าจอมันมืดมาเนี่ย จอ โอ แอล อี ดี อ่ะ ส่วนใหญ่จอมันจะ มันจะแตกด้านในนะครับ เนี่ยครับ ถ้ามันมืดอ่ะ เกิดจากด้านในแตก โอเค เดี๋ยวผมแกะดูดูวอยก่อนนะครับ เพราะว่าจำได้อยู่นะครับ ว่าเพิ่งเปลี่ยนมาไม่นานนี่น่าจะตกแรงอยู่นะครับ ขอบขอบจอหลุดมาเลยนะครับเอาฟิล์มกันน้ำให้หน่อย เอ่อ อันนี้ อันนี้เป็นอีกงานตัวตัวแรกที่ผมเปลี่ยนไปนะครับ อันนี้มันลอกอันนี้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะมีงานตัวใหม่มา เดี๋ยวผมจะลอกลอกได้อยู่ ก็เปลี่ยนไปวันที่หกนะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบสองนะครับ ประมาณสองอาทิตย์ ก็อันนี้ไม่ไม่ได้เคลมให้นะครับ เพราะว่ามันเกิดจากการตกมานะครับ ถ้ามันอยู่ดีๆ แล้วมันเป็นแล้วก็จอไม่มืดทัชเพี้ยนเนี่ย อันนี้เคลมให้ได้นะครับ ก็เป็นสากลนะครับ เพราะว่าไปที่ศูนย์บริการจอถ้าถ้าถ้าอันเนี้ยอันเนี้ยมันเป็นจอเทียมนะครับ แต่ว่าเป็นจอ โอ แอล อี ดี นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นจออีกจอหนึ่งที่มากับเครื่องเลย มันจะเป็นจอ Super โอ แอล อี ดี ก็คือมันจะไม่มืดแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบเป็นเส้นเขียวนะครับ เป็นเส้นเขียว เพราะว่ามันจะเป็น Super โอ แอล อี ดี เอ่อมันจะเป็นอีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นงานแบบใกล้เคียงกับของแท้นะครับ ก็คือใช้ Two Tone ได้ทำ สาม ดี ได้ปกตินะครับ อันนี้ไม่ได้เคลมนะครับ เปลี่ยนจอไปแล้ว แล้วก็ทำร่วงมา น่าจะตกมาแรงอยู่นะครับ เพราะว่ามันอันนี้คุยกันยากอยู่นะครับ เพราะว่ามันไม่มีรอยมาเลย อันนี้ไม่ไม่มีรอยแตกมาเลยนะครับ แต่ว่ามันแตกด้านในอย่างเงี้ย คือร้านเขาเขาที่ขายอะไรให้ผมเขารู้เขาก็เห็นมันก็ไม่ได้ครับโอเคก็เดี๋ยวจะลองจอก่อนนะครับ ถ้ามันนิดๆหน่อยๆนะครับ ถ้ามันแบบไม่มีรอยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังพอได้อยู่นะครับ ไปต่อได้ แต่ว่านี้มันเห็นรอยมันชัดเจนมากเลยนะ ซึ่งเอาไปเคลมต่อเขา เขาก็ดูอยู่แล้ว อันนี้ขนาดผมแบบยัง ยังไม่ได้ แบบดูละเอียดมากนะครับ เห็นแวบแรกก็เห็นเลยนะครับ ผมก็ตกใจเลยนะครับ โทรมาถามเมื่อเช้าว่าจอดับ แต่ว่าอันนี้ก็ลูกค้าอาจจะไม่ไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวลองจอก่อนนะครับ เดี๋ยวประกอบ ถ้าจอแท้อะมันจะไม่มีรอยแตกด้านในแบบนี้นะ เห็นป่ะครับ เป็นเส้นเลย โอเค อันนี้ก็เครื่องล็อกนะครับ เครื่องล็อก เนื่องจากกดน่าจะกดละไปโดนรหัสผิดครับ ก็เนี่ยครับ ถ้ามันติดแต่ว่าเนี่ย ถ้าทัชมันแบบสัมผัสไปเองโดยที่แบบ ไม่แตกนะครับ แล้วก็ ยังติดภาพอยู่อย่างเงี้ย คืออันเนี้ยผมเคลมให้เลย อันนี้ไม่ไม่คิดเงินเลยครับ แต่ว่าอันเนี้ยคือมันเกิดจากการตกมา คือสินค้าไม่ได้แบบอยู่ดีๆ แล้วก็เป็นนะครับ เงื่อนไขการรับประกันก็เหมือนของศูนย์บริการนะครับ ถ้าศูนย์บริการเห็น ถ้าจอเดิมๆมันจะเป็นเส้นขึ้นมา ถึงซื้อแค่ สองสาม วันนะครับ เป็นเส้นขึ้นมา เกิดจากการตกมานี้เขาก็ไม่เคลมให้นะครับ สังเกตว่าขอบหลุดมาเลยนะครับ น่าจะแรงพอสมควร โทรไปขอรหัสพี่เขา ก็เดี๋ยวจอเก่าเดี๋ยวผมเอาไปให้พี่เขาดูนะว่ามันเป็นรอยตรงนี้นะครับ อันนี้ก็รอเวลานะครับเดี๋ยวผมตัดมาตอนที่มัน เสร็จแล้ว เพราะว่าอันนี้ต้องรอนะครับ เพราะว่าในช่วงหน้าจอมันดับเนี่ย เอ่อมันเราอาจจะไปแบบไปโดนมันนะครับ เราทำให้ตัวทัชสกรีนเนี่ยมันสัมผัสไปเองนะครับ จนเครื่องล็อกรหัสบวกกับที่ผม ถอดถอดจอออกมาเลย แล้วก็ ตัด ตัดตัวเอ่อสวิตช์ก็คือเอาแบตเตอรี่ออกนะครับตัดตัวแบตเตอรี่ตัดไฟให้มันจ่าย แล้วก็เอามาใส่ใหม่ก็อันนี้เป็นตัวซอฟต์แวร์ที่ Apple เขียนขึ้นมานะครับ คือถ้าอยากได้ข้อมูลนะครับ เครื่องจอดับหรือว่าอะไรเนี่ย พยายามอย่าไปโดนหน้าจอมันนะครับ แล้วก็ เนี่ยถ้ามันให้รออย่างนี้ก็ต้องรอนะครับ ไม่ใช่ว่าไปถ้าถอดแล้วใส่แบตใหม่เนี่ย มันก็จะให้ขึ้นใหม่เอออย่างนี้มันสิบห้านาทีก็สมมุติว่าใกล้จะเสร็จแล้ว ลูกค้า ลูกค้ารีบก็ประกอบกลับไปก็กลายเป็นว่าต้องรอสิบห้าอีกสิบห้านาที ต้องรอให้มันจนเสร็จก่อน แล้วก็ ใส่รหัสเราเข้าไปก่อน เออมันถึงจะ เข้าเปิดปกติทีนี้พอเปิดปิดเครื่องใหม่มันก็ไม่ให้รอแล้วครับ ให้รอแค่ทีเดียว โอเค เดี๋ยวถึงเวลาแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง
A few moments later.
เออหลังจากที่เรารอเวลานะครับ อันนี้สิบห้านาทีก็ผ่านไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะปลดล็อกด้วยการใส่รหัสเดิมนะครับ รหัสเดิมวันนี้ลูกค้าให้มานะครับ โอเค ก็ไม่ฟ้องอะไรนะครับ อันนี้คือเขียนไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับ ก็เลยไม่ต้องมานั่งเขียนใหม่ ก็ จอมันแตกด้านในเนาะก็อันนี้คือมันมองไม่เห็นก็คือด้านนอกมันไม่เห็นเลย แต่ว่าเนี่ย ต้องส่องไฟดีๆเนี่ยมันจะมีเงาอยู่ นี่มันเป็นจอเทียมเนี่ย มันจะแตกแล้วมันจะมืดเลย แต่ว่าถ้ามันเป็นจอแท้อะมันจะเป็นจอที่แบบ ซับแรงกระแทกได้ยืดหยุ่นได้ ไอ้จอตัวนั้นอ่ะ มันแตกแต่ว่ามันก็ยังขึ้นอยู่นะ อันนี้คือแตกแล้วมันดับไปเลย ก็เดี๋ยวจะทำการประกอบนะครับ อ่าก็เหมือนเดิมนะครับ อันนี้จะเป็นจองานเดิมที่เปลี่ยนไปนะครับ ก็ สีเสือก็เหมือนเดิมนะครับ ปกติ ไม่มีรอยม่วงไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยว เทสตัวระบบกล้องหน้าดูนะครับ เวลาเล่นเกมจะหงุดหงิดนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่จอแท้นะครับ อันนี้จะเป็นจองานเทียบนะครับ ก็ตัวกล้องก็ปกตินะครับ เดี๋ยวเราเช็ค Face ไอ ดี อีกรอบหนึ่งเลย Face ไอ ดี น่าจะมีปัญหานะครับ อันนี้น่าจะมีตั้งแต่แรกแล้ว อันนี้ ใช่ อันนี้น่าจะมีตั้งแต่แรกแล้ว นึก นึกออกแล้ว เพราะว่าเปลี่ยนไปประมาณสองอาทิตย์แล้ว Face ไอ ดี มันมีปัญหา นี่เขาก็บอกว่าไม่ ไม่ได้ใช้อะไรนะ เพราะว่าถ้าผมแกะขาดเนี่ย มันจะฟ้องเลยว่า Face ไอ ดี มีปัญหา แต่ว่าอันนี้น่าจะโดนน้ำนะครับ โดนน้ำ โอเค ก็มีปัญหาแค่ Face ไอ ดี นะครับ น่าจะเป็นมาก่อนอยู่แล้วนะครับ อันนี้ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เกินเงินที่เปลี่ยนไปนะครับ ถ้ามันจอที่มันไม่มีรอยแตกอย่างเงี้ย คือด้านนอกอะไม่แตก แต่ว่าด้านในเนี่ยมีรอยแตกด้านในเนาะ ต้องส่องไฟนะครับ ถึงจะเห็น อันนี้ก็คือเคลมไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าจอมันติดแล้วแบบทัด ทัดอีกที่นึงไปอีกที่นึงเนี่ย อย่างเงี้ย แล้วไม่มีรอยแตกแบบนี้นะครับ ก็คือเคลมได้นะครับ อันนี้ผมไม่คิดเงินนะครับ ไม่คิดค่าแรง ไม่คิดค่าเปลี่ยนเลย ยินดีเลย แต่ว่าถ้ามันเป็นอันเนี้ย ถ้ามันนิดๆหน่อยๆก็คุยกันได้นะครับ เพราะว่าพอลดให้ได้อยู่ครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับ